นี้เดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าทาจะต้องบินไปลอนดอนค่ะ ก็คือไปทำเพลงให้ เสร็จละเสร็จละเหลืออีกสามเพลงก็เสร็จละค่ะ ก็จะได้ประชุมกันเรื่องว่า ชุดจะเป็นไงจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกพี่ๆมานั่งคุยกันเนาะว่าแบบ
ไม่ใช่แค่เพลงอัลบั้มใหม่เท่านั้นนะคะที่สาวทาทาจะขนความแปลกใหม่มาให้แฟนคลับ แต่ยังเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมที่รับรองว่าสวย X เซ็กซี่มาให้ดูเหมือนเดิม แต่จะฮือฮาจนตาค้างอีกหรือเปล่า ต้องรอพิสูจน์กันเอาเองค่ะ
แหมพี่คะชุดที่แล้วมันก็แบบว่านิดนึงใช่ไหมคะชุดนี้มันจะเรียบร้อยมันก็คงจะไม่ได้อะเนาะมันก็ต้องแบบว่ามีกลิ่นอายของเอาเอาเป็นว่าเราจะทำให้มันเหมาะสมกับเพลง แล้วก็เหมาะสมกับ สภาพแวดล้อมให้มากที่สุดแล้วกัน <laughs> ว่ามีกลิ่นอายของ
แม้ถามเรื่องอัลบั้มใหม่สาวทาทาพูดแบบหมดเปลือกไม่มีกัก
เอาเอาเป็นว่าเราจะทำให้มันเหมาะสมกับเพลง
แต่พอถามเรื่องน้องสายปุ๊บ สาวฮอตไร้ระเบียบคนนี้ถึงกับอารมณ์เสียเลยละค่ะ
โดยรวมดีมากค่ะ คือไม่ได้คิดว่าจะออกมาดีขนาดนี้ ถามเรื่องน้อง
ไม่ใช่แค่สาวทาทาเท่านั้นนะคะที่ไม่ยอมพูดเรื่องน้องสาย แต่คุณพ่อทิมก็ขอปิดปากไม่ยอม speak say no หรือว่า say yes เรื่องนี้เหมือนกัน ไม่รู้เป็นเพราะว่าน้องสายกำลังดังเทียบรุ่นสาวทาทาหรือเปล่านะ